ครับวันนี้ไร่บริตาก็พามาอัปเดต ต้นพันธุ์อะโวคาโดเสียบยอดสายพันธุ์แท้ของพันธุ์ปีเตอร์สันนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกได้ทุกภาคของไทยนะครับ อะโวคาโดอะโวคาโดพันธุ์ปีเตอร์สันนี้รสอร่อยนะครับ เมื่อออกดอกก็ติดลูกง่ายนะครับ เก็บเกี่ยวก็ประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับ อันนี้สายพันธุ์นี้ก็ ออกผลก่อนเพื่อนนะครับเป็นสายพันธุ์เบานะครับ ต้นพันธุ์ไร่มณิตาก็ พร้อมส่งนะครับให้ลูกค้านะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ส่วนสายพันธุ์อื่นยังไม่พร้อมส่งนะครับ ปีเตอร์เฮดบัคคาเนียพิงเคอร์ตันนะครับ บูธเวียดนามนะครับบูธเจ็ดก็ยังไม่พร้อมส่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ไร้เมล็ดนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับก็มีพร้อมส่งบางต้นนะครับไร้เมล็ดนะครับต้นละสามร้อยบาทนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ส่วนปีเตอร์สันนี้ก็ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ค่าจะส่ง ห้าต้นนะแพ็คสตะกร้าอย่างดีก็หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับค่าส่งนะครับ สองต้นก็ค่าส่งหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ พิกัดสวนก็บ้านหนองเดินนะครับตำบลช้างมิ่งอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ สำหรับทุกท่าน สำหรับลูกค้าทุกท่านที่ต้องการมาชมสวนมาดู ที่สวนเองนะมารับที่สวนสำหรับต้นพันธุ์นะครับก็ สะดวกสุดก็เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็อยู่ที่บ้านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับและอุดหนุนต้นพันธุ์จาก ไร่ปณิตานะครับ ครับสวัสดีครับ